ใช้งานประหยัดทนอึดแน่นอนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับพี่บอล MG by บอลอีกแล้วนะครับผม วันนี้พี่บอลจะมานำเสนอกระบะแกร่งของเรานะครับ MG EXTENDER ตัวนี้เป็นกระบะแคปนะครับ ตัวนี้ข้อดีเป็นยังไงนะครับ ดีไซน์ใหม่กระจังหน้าขนาดใหญ่เป็นโครเมียม เพิ่มความสวยงามนะครับ และก็ ดุดัน ช่องลมขนาดใหญ่ รับลมได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมนะฮะตัวนี้นะครับมาพบกับไฟหน้า ไฟหน้าจะเป็น LED เต็มระบบเลยนะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็ไฟใหญ่จะอยู่ด้านล่างนะครับ ให้ความสวยงามโฉบเฉี่ยวและกลางคืน ให้ความสว่างชัดเจน ให้ในเรื่องของความปลอดภัยด้วยครับ มาดูด้านข้าง ยาง ตัวล้อขนาดเป็นล้อแม็กขอบ 15 นะครับตัวนี้นะฮะขนาดซีรีส์ยางอยู่ที่ 215 70 R15 นะครับล้อขอบ 15 นะครับมาชมกันต่อนะครับ กระจกมองข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวให้นะครับ ให้ความสวยงามและความปลอดภัยในยามค่ำคืนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันภายในเลยนะครับ เชิญครับ ด้านในครับเชิญครับมาเลยนะครับ ด้านในนะครับพี่บอลขอนำเสนอหน้าจอตัวนี้ Infotainment ตัวนี้ขนาด 10 นิ้วนะครับ จอใหญ่นะครับ แอร์เป็นออโต้นะครับ แล้วก็ปุ่มกดเป็นระบบสัมผัสนะครับ ตัวนี้กระบะตัวนี้เกียร์เป็นเกียร์ manual นะครับ 6 speed นะครับ พวงมาลัยมี multifunction ให้นะครับ พร้อม ตัวเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะฮะตัวนี้นะครับเป็นกระบะรุ่นดีนะครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับ เชิญครับ มาด้านหลังนะครับ ด้านหลังตัวนี้เป็นไฟใหม่นะครับ ไฟใหม่ดีไซน์ใหม่เป็นเส้นเป็น LED นะครับ ให้ความสวยงามชัดเจนสว่างทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ มาพร้อมดีไซน์กับตัว ด้านหลังนะครับ ที่มี ขอบ รับไฟนะครับ ตัวนี้เพื่อความสวยงามแล้วก็ ให้ในเรื่องของดีไซน์นะครับ มาพิเศษอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้มีกันชนท้ายให้นะครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดาเราจะไม่มีแต่ตัวนี้ MG EXTENDER ตัวแคปรุ่นดีเรามี กันชนท้ายให้แล้วนะครับ และมาพร้อมกับข้างล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะมียางอะไหล่ อยู่ด้านล่างนี่นะครับ มียางอะไหล่ให้ด้วยนะครับ โอเค มาต่อนะครับ ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเราเดินมา ตัวนี้เป็นกระบะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ น้ำมันเติมน้ำมันดีเซลรองรับน้ำมัน B20 นะครับ โอเค ไปเลยครับ มาชมครับด้านหน้านะครับ เป็นไงครับสวยงามนะครับ แล้ววันนี้กระบะ Extender ที่พี่บอลมานำเสนอตัวนี้รุ่นดีเกียร์ธรรมดานะครับ ราคาอยู่ที่ 629,000 บาทนะครับ โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้พี่บอลมีให้นะครับ ฟรีดาวน์ 25%เอาไปเลยนะครับ มาพร้อมกับผ่อนยาวสูงสุดอยู่ที่ 84 งวดหรือ 7 ปีนะครับ ค่างวดตกอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทนะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยเอาไว้ทำกิน เอาไว้ใช้งานประหยัดทนอึดแน่นอนครับ แล้วพบกันใหม่กับครั้งต่อไปว่าพี่บอลจะนำเสนอรุ่นไหนนะครับ ติดตามชมครับ สวัสดีครับ